ตอนนี้เหรอคะได้กินวีนูนะคะ วีนูของ วามาซาโยนะคะ ทานแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรง เป็นโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดดำนะคะ คุณหมอบอกว่ารักษาไม่ได้แล้ว เส้นเลือดมันเล็กมากผ่าตัดมันก็ไม่หาย ลูกเป็นมาหลายปี ลูกก็เลยวีนูนี่ไม่ให้ทานประมาณเดือนนึงก็อาการก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นยังไงคะ
แต่เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เวลาเรา เป็นแผลเสียขึ้นมามันจะเป็น ขาวๆสะเก็ดขาวๆขึ้นมาใช่ไหมคะ พอเรา สะเก็ดขาวๆหลุดไปแล้วมันก็จะเป็นขึ้นมาใหม่ พอดีลูกเอาอาหารเสริมวีนู วีนูให้มาทานแล้ว รู้สึกว่ามันดีขึ้นสะเก็ดขาวๆไม่ขึ้นมาแล้วค่ะ
แล้วมันดียังไงคะคุณนะคุณคุณแม่
ดี ดีมากค่ะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เราไม่ต้องกังวลว่าเราจะไป ไปดึงแผลอะไรอีกทำให้เราอักเสบอีก
ทำไมถึงต้องไปดึงแผลอะคะ
ก็ ค่ะเพราะว่าบางทีมันเผลอไง เผลอไปดึงดึงสะเก็ดที่ขาวๆออกมา
อ๋อค่ะ
ทำให้มันอักเสบ ค่ะ
ค่ะ แล้วเป็นแผลแล้วแล้วตอนนี้อ่าตอนนี้ยังเป็นอยู่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะคะทานมีโนไม่เป็นแล้วค่ะพอขาวๆหลุดแล้วก็ไม่เป็นขึ้นมาอีกแล้วค่ะ
ไม่มีขาวๆขึ้นแล้ว
ค่ะไม่มีแล้วค่ะ
แล้วก็แผลมันเริ่มเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยค่ะ
เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ
ค่ะ ไม่มีการเจ็บปวดอะไรอีกค่ะ แผลแห้งสนิท
อ๋อดีดีเลยค่ะตอนนี้ เพราะของเดิมจะเป็น เป็นสีคล้ำๆดำๆกว่านี้แล้วก็มีสะเก็ดขาวๆขึ้นตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วรู้สึกประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากเลยค่ะ
เอ่อใช้มาประมาณเท่าไหร่นะคะ
ประมาณหนึ่งเดือนค่ะ
ใช้ยังไงคะคุณแม่จิต
ฉีดเข้าไปในปากสามสาม สาม ฉีดเข้าไป
ไหมคะ อ๋อวีนูนะคะจากบริษัท VASAYO นะ
ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะคุณแม่จิตที่มาแบ่ง